เฮ็ดขนมพี่น้อง พี่น้องเฮ็ดขนมแคบเฮ็ดแคบพี่น้อง ทำแคบทำแคบให้เด็กๆ เด็กๆมากินข้าวนำข้อยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆกิน <laughs> เกลี้ยงตับว่ะพี่น้องเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกับปอเปียะ เฮ็ดนมแคบพี่น้องโจโก้อยู่นี่แคบ มาเด้อมาเด้อมากินนำเด็กน้อยเด้อพี่น้อง เฮ็ดฮ้อนๆตอนนี้เขากำลังเฮ็ดอันนั้นอยู่เรียนหนังสือ เมลานีเอิ้นหมู่มาอั่น อัน จักหน่อยก็สิสอบฝรั่งเศสพี่น้องนี่บากเนาะ สอบ บากก็เลยพากันมามาติวเอิ้นหมู่มาติว สามคนกลุ่มเพิ่นนั่นล่ะ ก็เลยพอดีเป็นวันพุธก็เลยเอิ้นเขามากินข้าวนำเนาะเอิ้นเด็กๆมากินข้าวนำ ฮ้อน นี่พี่น้อง แซ่บๆเด้อนี่ เอิ้นเด็กๆมากิน ก๋วยเตี๋ยวข่อยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกับปอเปี๊ยะให้กิน แซ่บหลาย นี่แหละพี่น้องมนุษย์แม่ ชีวิตมนุษย์แม่ ทำหน้าที่ ฝรั่งสาม ฝรั่งสามคน <laughs> ฝรั่งมีหมู่อั่น มีหมู่อั่นเคิงเอเชีย เคิงไทยก็ได้กินอาหารของเฮาพี่น้อง ข้อยก็เฮ็ดแต่ของแปลกๆให้เขากินได้ข้อยก็ได้ <laughs> พา พา พาเด็กน้อยฝรั่งกินของแปลก <laughs> ข้อยบ่มีบักหุ่งข้อยมื้อหน้าข้อยสิตำบักหุ่งเขากินอยู่ อันนี้ของฝรั่งนี่นี่ครับ กินกับนูเทลล่า นี่พี่น้อง ตาแซ่บบ่ฮ้อนอายทวนๆ ทำแคบทำแคบมาเด้อมาเด้อ บ่สิดไว้ดอกพี่น้องมันสินั่น ใกล้เบิดแล้วล่ะวะ มันเป็นช่วงนี้ช่วงเอ่อ ขนมแคบเนาะเดือนเอ่อมกราเฟบรุยเยเนี่ยกุมภาเทศกาลกินแคบพี่น้องกินขนมแคบนี่ ฝรั่งก็เทศกาลขนมดีดีเด้เดือนนั้นกะกะแลดเดหัว เดือน มกราเนาะนั่นนี่กะแลดเดหัวบัดนี้จักหน่อยก็เดือนแคบขนมกินขนมแคบ ข้อยก็เลยพอดีถือโอกาสให้แคบให้เด็กน้อยมัน เดือนขนมแคบ จักหน่อยเดือน เอ่อมีเอ่อเมษาก็เป็นกินไข่ช็อกโกแลต เสียงไข่ซั่นวะ เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องแป้งมันมีหยังแหน่แป้งมีไข่ ใส่เนย ใส่ไข่ ใส่แป้งข้าวสาลีแป้งเดเบล อืมแป้งสาลี นม ข่อยใส่ผงฟูหน่อยหนึ่งให้มันนุ่ม แล้วก็ใส่น้ำตาลอ่าวานิลามันค่อยหอมพี่น้อง เกลือนิดหน่อย แล้วก็จีตีให้เข้ากันไข่ข่อยใส่หาหน่วยมื้อนี้ มันมีไข่แหละพี่น้องคือขนมไข่มันแซ่บ บาดนี้สิเอาหยังเอานูเทลลาช็อกโกแลตมาต้วย ต้วยด้วยช็อกโกแลตแล้วก็ ใส่น้ำตาลก็ได้ แล้วแต่ผู้มักแล้วก็ใส่อัน แยมก็ได้เนาะ แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ สิดไว้บ่ได้ <laughs> สิดไว้บ่เป็น ห่อนๆจังสีแสบสิได้จักถะนี่ ได้สองถะอยู่ดอกเนาะ กระทะใหญ่ก็มีได้พี่น้องกระทะบักใหญ่ก็มีกระทะน้อยๆอันนี้รุ่นบักใหญ่เพอเวอร์ก็มี อายทวนๆบ่พี่น้องเห็นบ่อายทวนๆแต่แซ่บบ่ อันนี้น้ำมันจุ่มเสร็จกระทะบ่ให้มันติด แต่ว่าก็บ่ติดดอกใส่เนยแล้ว พี่น้องจ๋า มาเด้อมากินนำกันมากินนำกัน นำกัน มืดไฟก่อน ค่ำแล้ว สี่โมงแลงก็มืดตื้อๆแล้วนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งคลิปเนาะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจเนาะขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง บ่มีหมูจอกับบ่มีข่อย <laughs> เป็นกำลังใจให้กันอะไรกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุข สุขผู้สุขคนลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปัง ถูกช่องทางเด้อพี่น้อง อึบ บานนี้ก็ซ้ำท้ายเด้อบานนี้พี่น้อง เมียนซ้ำเด้อบานนี้อันสุดท้ายนี่ ซ้ำบักไงหนึ่ง อืมเตรียมตับแล้ว สุดท้ายได้ เมียงามบ่ เรียบร้อยนี่พี่น้องจ๋า แต่แซ่บปะค่ะมาเด้อมากินนำกัน สิเอิ้นเด็กน้อยลงมาลังรวยๆมาซั่นตั่วกำลังติว ภาษาฝรั่งเศสอยู่ ติวหนัก สิไปสอบ le bac blanc พะนะ ผู้ใดเอาอันแรกกัน อันสุดท้ายนี่ อันใหญ่กว่าหมู่ หนุ่มกว่าหมู่ เฮ็ดง่ายๆบ่ยากพี่น้อง บ่ยากบ่ยาก สุกแล้ว เฮ็ดบางๆ สุกเร็ว อันสุดท้ายอันนี้อันหนา กินกับหยังวะจี นี่พี่น้อง นูเทลล่า น้ำผึ้ง นี่ นูเทลล่า ต้วยมานี่ ช็อกโกแลต ต้วยกับบันนี่ แล้วก็กับนี่พี่น้อง นี่ น้ำมิ้ม เสร็จเรียบร้อย น้ำตาลใส่ น้ำตาลแคนดี้ เรียบร้อยพี่น้อง อ้าวบัดนี้ไปเอิ้นเด็กหน่อยมาก่อนบัดนี้พี่น้องจ๋า ไปเอิ้นเด็กหน่อยเด้อพี่น้องมาเด้อบัดนี้ เรียบร้อยแล้ว แซ่บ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 